สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ หัวข้อคือการจำแนกประเภทจุดต่อในโครงสร้างเหล็กตาม Eurocode สาม ค่ะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย เราจะมาดูกันว่าไอการแบ่งโซน หนึ่ง สอง สาม เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วก็เอ่อทำไมมันถึงสำคัญกับการออกแบบนะคะ มาลองแกะดูไปทีละโซนกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม จริงๆ หลักการสำคัญเลยคือ เขาจะแบ่งตามความสามารถในการต้านทานการหมุนของจุดต่อ หรือที่เราเรียกว่า stiffness นะครับ ซึ่งไอ้ค่า stiffness เนี่ยมันส่งผลโดยตรงเลยต่อการกระจายโมเมนต์ในโครงสร้างครับ
อ๋อ เข้าใจเรื่อง stiffness แล้วค่ะ งั้นเราเริ่มจากปลายสุดที่ดูเหมือนจะง่ายสุดก่อนไหมคะ โซน สาม ค่ะ nominally pinned หรือข้อหมุนโดยประมาณ อันนี้มันเป็นยังไงคะ ฟังดูเหมือนบานพับประตูเลย
ใช่ครับ ใกล้เคียงเลยครับ โซน สาม เนี่ย คือจุดต่อที่ค่าความคงตัวเริ่มต้นต่อการหมุน หรือ S J I N I เนี่ยต่ำมาก ๆ คือตามเกณฑ์ก็ S J I N I น้อยกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์จุดห้า E I B ส่วน L B นะครับ เอ่อ ถ้าให้เห็นภาพง่าย ๆ ก็คือ มันรับแรงเฉือนได้ดี แต่แทบจะไม่รับโมเมนต์ดัดเลย หรือรับน้อยมาก M เกือบเป็นศูนย์โมเมนต์ส่วนใหญ่ก็จะถูกส่งไปเกิดที่อื่นแทน อย่างเช่นช่วงกลางคานครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ พอเห็นภาพเลยค่ะ ตัวอย่างก็คงเป็นพวกจุดต่อแบบง่ายๆ ใช่ไหมคะ อย่าง fin plate หรือ web angle ที่ใช้โบลต์ไม่กี่ตัวอะไรทำนองนั้น แล้วแบบนี้แปลว่า โครงสร้างโดยรวมต้องมีพวก bracing หรือระบบค้ำยันมาช่วยเรื่องความมั่นคงด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ จุดต่อแบบนี้มันยืดหยุ่นมาก ก็เลยต้องการระบบค้ำยันมาช่วยเสริมเสถียรภาพด้านข้าง เวลาเราไปใส่ในโปรแกรมวิเคราะห์เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะโมเดลเป็นแบบปลดโมเมนต์หรือ moment release ไปเลยครับ แต่ว่ามันมีข้อแม้อยู่นิดหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจคือ ถ้าเกิดว่าเสาเนี่ยมันแข็งแรงกว่าคานมากๆ โดยเฉพาะถ้าอัตราส่วนความแข็งของคานต่อเสา หรือ K H ส่วน K C เนี่ยมันน้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ถึงแม้ว่า S J initial ของจุดต่อมันจะเข้าเกณฑ์ Pinned ก็ตาม Eurocode เขาบังคับเลยนะครับว่าให้พิจารณาเป็น semi rigid หรือโซน สอง แทน
อ้าวเหรอคะทำไมล่ะคะ
คือเขามองว่าพอเสามันแข็งมากๆ เนี่ย มันจะไปจำกัดการหมุนจริง ๆ ของปลายคานทำให้มันไม่ใช่ข้อหมุนอิสระอย่างที่เราคิดครับ ก็เลยต้องปรับให้มันเอ่อสมจริงขึ้น เป็นการมองภาพรวมของระบบมากขึ้นครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก แสดงว่าไม่ได้ดูแค่ตัวจุดต่ออย่างเดียว ต้องดูองค์ประกอบรอบข้างด้วย งั้นทีนี้เราข้ามไปดูอีกฝั่งสุดเลยค่ะ โซนหนึ่งหรือ rigid ข้อแข็ง อันนี้อะไรที่ทำให้มันแข็งล่ะคะ
ครับสำหรับโซน หนึ่ง หรือ rigid เนี่ย จุดต่อต้องมีค่า stiffness เริ่มต้น S J I N I สูงมาก ๆ ครับ เกณฑ์คือ S J I N I ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ K B คูณกับ E I B ส่วน L B จุดต่อแบบนี้คือออกแบบมาให้ถ่ายโมเมนต์ได้เกือบสมบูรณ์เลย โดยที่ตัวมันเองหมุนน้อยมาก ๆ
แล้วค่า เค บี ที่ว่านี่คืออะไรคะ
อ๋อ ค่า เค บี นี่สำคัญเลยครับ มันขึ้นอยู่กับประเภทของโครงสร้างโดยรวม ถ้าเป็นโครงสร้างที่มีระบบค้ำยันดีมาก ๆ พวก brace frame ที่ลดการเซได้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ค่า เค บี จะเท่ากับ แปด ครับ แต่ถ้าเป็นโครงที่ไม่มีค้ำยัน หรือมีแต่ไม่พอ พวก sway frame ค่า เค บี จะกระโดดไปเป็น ยี่สิบห้า เลยครับ
โห ยี่สิบห้า เลยเหรอคะ ต่างกันเยอะมาก แสดงว่าถ้าเป็น sway frame เนี่ย จุดต่อต้องแข็งแรงกว่ามากๆ มากๆ มากๆ เลย ถึงจะนับว่าเป็น rigid ได้
ใช่ครับ เพราะว่าใน sway frame เนี่ย จุดต่อมันต้องมาช่วยต้านการเซของโครงสร้างด้วย มันเลยต้องมี stiffness สูงกว่ามากถึงจะทำหน้าที่นั้นได้
ฟังดูสมเหตุสมผลค่ะ ตัวอย่างก็คงเป็นพวกจุดต่อที่เชื่อมแบบเต็มที่ หรือพวก extended end plate หนาๆ ใช้โบลต์เยอะๆ อะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ แล้วเวลาโมเดลในโปรแกรมก็คือใส่เป็น fully fixed ไปเลย
ถูกต้องครับ ตัวอย่างกับวิธีโมเดลก็ตามนั้นเลยครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ มีเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยคือ เกณฑ์ rigid เนี่ย จะใช้ได้ก็ต่อเมื่ออัตราส่วน เค บี ส่วน เค ซี มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้ก็เพื่อให้มั่นใจว่าคานมันไม่ได้อ่อนแอเกินไป เมื่อเทียบกับเสา ไม่งั้นการสมมุติว่าเป็น rigid มันอาจจะไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้ก็มาถึงโซนตรงกลางที่ดูเหมือนจะเออน่าจะเจอบ่อยสุด แต่ก็อาจจะซับซ้อนสุดด้วยเหมือนกัน โซน สอง ค่ะ semi rigid หรือกึ่งข้อแข็ง
ใช่เลยครับ โซน สอง เนี่ย คือทุกอย่างที่อยู่ระหว่างโซน หนึ่ง กับโซน สาม ก็คือค่า SJINI จะอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดห้า EIBLB กับ KB EIBLB จุดต่อพวกนี้มันมีความยืดหยุ่นอยู่ระดับหนึ่งครับ คือมันถ่ายเทโมเมนต์ได้บางส่วน แล้วก็ยอมให้เกิดการหมุนได้บ้าง ไม่ใช่ศูนย์ แต่ก็ไม่เต็มที่
นึกภาพเหมือนบานพับที่มีสปริงต้านเมยหน่อยๆเหรอคะ
อ่าใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ ไม่ได้หมุนฟรี แต่ก็ไม่ได้ถูกยึดแน่น ตัวอย่างที่เจอบ่อยๆ ก็พวก bolted end plate ทั่วไปหรือพวก seat angle ที่ไม่ได้ออกแบบมาให้รับโมเมนต์เต็มที่นะครับ
แปลว่าเราจะสมมุติง่ายๆว่าเป็น Pinned M เท่ากับศูนย์หรือเป็น rigid ไปเลยก็ไม่ได้สินะคะ แล้วในทางปฏิบัติ วิศวกรเขาจัดการกับความซับซ้อนตรงนี้ยังไงคะ การจะหาค่า SJI นี่ให้แม่นๆ นี่มันยากไหมคะ
การคำนวณ SJINI ให้แม่นยำเนี่ย ก็อาจจะต้องใช้เอ่อสมการหรือเครื่องมือคำนวณเฉพาะครับ ซึ่งก็เพิ่มความซับซ้อนในการออกแบบขึ้นมาระดับหนึ่ง พอได้ค่า SJINI มาแล้วเนี่ย เวลาไปวิเคราะห์โครงสร้างเราก็จะใส่ค่านี้เข้าไปในแบบจำลอง ในรูปของสปริงต้านการหมุน หรือ rotational spring ที่จุดต่อนั้นๆ ครับ วิธีนี้มันจะสะท้อนพฤติกรรมจริง แล้วก็การกระจายโมเมนต์ในโครงสร้างได้แม่นยำกว่าการสมมุติแบบง่าย ๆ
อ๋อ คือต้องใส่เป็นค่าความแข็งของสปริงเข้าไปเลย
ใช่ครับ แต่มันก็แลกมากับความยุ่งยากในการวิเคราะห์ที่เพิ่มขึ้นเหมือนกันครับ ก็เป็นการ trade-off ระหว่างความแม่นยำกับความง่ายในการทำงาน
อืม แต่ในเมื่อจุดต่อแบบนี้เจอบ่อย การเข้าใจมันก็สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ
สำคัญมากครับ
สรุปแล้วนะคะ เหมือนว่า Eurocode เนี่ยเขามองการจำแนกประเภทจุดต่อ โดยดูที่ความสามารถในการต้านทานการหมุนหรือ stiffness เทียบกับคานที่มันต่ออยู่ โซน สาม ก็คือ Pinned ยืดหยุ่นสูง แทบไม่รับโมเมนต์ โซน หนึ่ง คือ Rigid แข็งแรงถ่ายโมเมนต์เต็มที่ ส่วนโซน สอง Semi Rigid คืออยู่ตรงกลางมีความยืดหยุ่นปานกลาง แล้วก็ซับซ้อนสุด
ใช่ครับ สรุปได้ดีเลยครับ และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือการจำแนกประเภทเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่แค่กับตัวจุดต่อเอง S J ini อย่างเดียว แต่มันยังขึ้นกับประเภทของโครงสร้างโดยรวมด้วย brace หรือ sway ผ่านค่า K B แล้วก็อัตราส่วนความแข็งแรงสัมพัทธ์ระหว่างคานกับเสา K B K C อีก เป็นระบบที่พยายามจะมองภาพรวม แล้วก็สะท้อนพฤติกรรมจริง ๆ ของโครงสร้างทั้งหมดครับ
อืม มีหลายปัจจัยเลยนะคะ
ครับ ถ้าดูในกราฟความสัมพันธ์ระหว่างโมเมนต์กับการหมุน M/phi ที่มักจะมาคู่กับคำอธิบายเรื่องนี้ จะเห็นชัดเลยครับ ว่าความชันของกราฟเนี่ยมันบอกโซนได้
โห ฟังดูแล้วมีรายละเอียดเยอะมากเลยนะคะ ในการจำแนกประเภทจุดต่อพวกนี้ แสดงว่า detail เล็ก ๆ น้อย ๆ ในการออกแบบจุดต่อเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อภาพรวมของโครงสร้างได้เยอะจริง
แน่นอนเลยครับ มันสำคัญมาก ๆ แล้วมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่า ในเมื่อจุดต่อแบบ semi rigid เนี่ยมันก็พบได้บ่อยในความเป็นจริง แล้วมันก็มีความซับซ้อนของมันอยู่ การที่เราเคยใช้สมมติฐานแบบง่าย ๆ ในอดีต อย่างเช่นมองทุกอย่างเป็น pinned หรือ rigid ไปเลยเนี่ย มันอาจจะทำให้การกระจายแรงที่เราคำนวณได้ มันผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง แล้วมันจะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัย หรืออาจจะความประหยัดของโครงสร้างที่เราเคยออกแบบ หรือวิเคราะห์ด้วยวิธีง่าย ๆ เหล่านั้น มากน้อยแค่ไหนกันนะ อันนี้น่าคิดต่อครับ